สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ เราจะเล่นเป็นด่านลิฟต์นะคะลิฟต์มรณะ เร็วดิ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะดูแบบตอนที่สองนะคะ แต่เราจะเล่นแบบตอนที่หนึ่งไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยเล่นตอนที่สองนะคะ คือถ้าเราเล่นเมื่อไหร่เราจะบอกเลยนะคะ ตอนนี้เรายังก็จะไม่มีสกินนะคะ ก็จะมาแล้ว โอ้โห หวัดดีป้าหวัดดี โอเค เสียงอะไร โอ้โหมีกระดูกด้วย ออกได้ไหม ออกไม่ได้ด้วย หวัดดีกระดูก หวัดดี ดูหน้ามันดิ หวัดดีกระดูก กระดูก กระดูกเร็วดิ อุ้ย โอ้ยโอ้ยเยโอ้ยเยโอ้ยเย โอ้ยเย ฉันยังไม่ตาย คนตายหมดแล้วเรายังไม่ตายเลย ทำไมมันมืดมากเลย โอ้ย โอ้ย เสียงเพลงอาจจังไปหน่อยขอโทษด้วยนะคะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยใครนี่ ดูมันนอนอยู่ เมื่อกี้มันหายใจอะไร โอ้บิ๊กชีส บิ๊กชีสคุณเข้ามาดิ อ้าวอะไรเนี่ย ไปได้ไหม โอ้โห บิ๊กชีสมา คุณนอนทำไมอ่ะ ดีจ้า สามนาทีละ เราอาจจะพูดเบาไปนิดนึง มีเสียงรบกวนต้องขออภัยค่ะ อุ้ย ไอ้นี่สำหรับเป็น Slender Man เราอยู่ในลิฟต์แหละ ไม่ไปละเรากลัว มันมืดมาก ระวังด้วยนะ พวกเธอ ไง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ดูหลังไม่กดน่ากลัว มืดมาก อุ้ย ใครเนี่ย โหตีลังกาเลย ฉันอยู่หน้าเพื่อนนี่แหละดีที่สุด โอ้โห ลาก่อน สวัสดีวิชิตแมนจะเป็นแฟนกันเหรอ เสียงอะไรอะ โอเค ลูกลูกบาลอุ๊บ อุ๊บ ลูกบอลฉันหายแล้วกลับบ้าน ลูกบอลหายไปไหนอะ ลูกบอลจ้าโอเคเราพาลูกบอลกลับ <laughs> พาลูกบอลกลับเลย อ้าวลูกบอลหายลูกบอลฉัน รีบอยู่เฉยนะแม่ ฉันอยู่หน้าเพื่อนเลย เปิด ว้าวอะไรอะ โอ้ยนี่ อะไรเขาเรียก ฮู้ อ้าว กำ เมื่อไรลิฟต์จะเปิด เปิดลิฟต์ซะนะ หกนาทีกว่าแล้วนะคะ แอบอะไร อ๋อจำได้ไดโนเสาร์ เป็นไดโนเสาร์เราจำได้ นี่เรามาอยู่ใกล้ๆแล้ว เรามองไม่ได้พวกนาย โอ้โห ไดโนเสาร์ ดูเดี๋ยวมันอยู่ใกล้เราด้วย
Do you like waffles? Yeah, we like waffles.
อะไรอะ
Do you like pancakes? Yeah, we like pancakes. Do you like French toast? Yeah, we like French toast. Get did it, can't wait to get a mouthful. Waffles! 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 Get did it, can't wait to get a mouthful. Do you like waffles? Yeah, we like waffles. Do you like pancakes? Yeah, we like pancakes. Do you like French toast? Yeah, we like French toast. Get did it, can't wait to get a mouthful.
ปิดปิดปิด ปิดปิดปิด ลาก่อนเจ้าเวเฟอร์ หวัดดี ไทย โอ้ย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  โดนหนีบเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราจะโดนหนีบ โอ้ my god ฉันอยู่ด้านหลัง ช่วยด้วยฉันโดนแน่ ทำไมมันชอบมาเบียดกันจังเลย เอ้ย เต้นเต้นเอ๊ะเออ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย